สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้ากับช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้าซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้าซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้าเพื่อที่จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางมาให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้าเนาะมื้อนี้แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อย หุ้นดาวโจนส์หุ้น3รัฐของคืนวันที่ 29 เดือน 10 2564 มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมนะจ้าแต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้าเฮากะมาเบิ่งผลกันก่อนเนาะ ผลวันที่ 28 วันที่ 28 ฮานอยมัดรวม 4 น้อยนะจ๊ะผลที่ออกน้อยเฉพาะกิจ 923 กับ 06 923 923 เนาะ23บ่มีเนาะจ้ะส่วนเก่ากะ มาในเลขกำลังวันเนาะ3กับมาเลขกำลังวันเนาะส่วน 23บ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะส่วน 6006 เนาะเข้าตัวเด่นวิ่งรูด 60นะจ๊ะมาตัวเจาะ 60 ได้ตัวกลับเนาะ ส่วนนอยพิเศษ 919 กับ 61 919 919 นี่ก็มาในเลขกำลังวันเนาะจ้ะ19 เนาะ19 ส่วน 61 61ก็เข้าตัวเจาะตัวเน้นตรงๆเนาะจ้ะ61เนาะจ้ะเนาะ น้อยปกติเนาะ069 กับ 66เนาะจ้ะ069กับ0กับมาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะส่วน69เนาะ69ก็เข้าเด่นวิ่งรูดอีกเนาะจ้ะแต่ตัวเจาะเฮาบ่มี69เนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้า66 66ก็มาเด่นวิ่งรูดอีกรอบเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า น้อย VIP 233 กับ 51เนาะ233 กับ 51ก็หลุดนะจ้า สรุปนะจ้าฮานอยมัดรวม4นอยเนาะเข้าเด่น6วิ่งรูด มาตัวเจาะ6061เนาะจ้าส่วนในตารางวันมา19เนาะ19 19เนาะจ้ารอบนี้มา6เนาะจ้า6มาคักมาแน่อีหลีจ้ะพี่น้องจ้าเขาน้อยเฉพาะกิจ06เนาะน้อยพิเศษ61น้อยปกติ69 66เบิ่งพี่น้อง มาตั้งหาสีเด่งเนาะสีเด่งถ้าผู้ใดรูด6เนาะจ้ะพี่น้องจ้ามาเต็มๆเลยเนาะจ้า เอากลับมาเบิ่งผลของ ดาวโจนส์ต่อเนาะ หุ้นดาวโจนส์นะจ๊ะหุ้นดาวโจนส์ VIP ปกติของวันที่28นะจ๊ะผลที่ออก VIP 965 กับ 60 965 9กลับมาในตารางวันเนาะจ้ะส่วน 5 5กลับมาในตารางวันเนาะส่วน 60 60 เข้าเด่นวิ่งรูด ตัวเจาะตัวเน้นน่าจะได้ 06 ตัวกลับเนาะ06 ตัวกลับ ส่วนดาวปกติเนาะจ้ะ048 กับ 79 048 8ก็มาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะแต่ตัวเจาะห้าบ่มี84เนาะก็หลุดไปเนาะจ้า79 79ก็บ่มีเนาะก็หลุดเนาะจ้าสรุป ดาวโจนส์เนาะดาวโจนส์ VIP ปกติเข้าเด่น 80 วิ่งรูดมาตัวเจาะ 06 ได้ตัวกลับเนาะจ้าในรอบ VIP เนาะ ก็มาเบิ่งผลของหุ้น3รัฐต่อเนาะจ้า หุ้น3รัฐอังกฤษ 947 กับ 80 เนาะ947 47ก็เข้าตัวเด่นวิ่งรูดเนาะจ้า แต่ตัวเจาะเฮาบ่มาเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้ามี74เฮาก็จะได้เป็นตัวกลับเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า80 80 เข้าตัวเด่นวิ่งรูดอีกเนาะแต่ตัวเจาะเฮาบ่มี 80เนาะจ้าก็หลุดไปเนาะจ้า เยอรมัน633 กับ 48 เด่นวิ่งรูดเฮาบ่มีก็หลุดเนาะจ้า รัสเซีย 8 87 วิ่งรูดแอดให้เนาะผลที่ออก94542เนาะจ้ะกะ บ่มีเนาะจ้ะเนาะตัวเด่นวิ่งรูดเฮากับบ่มีก็หลุดไปเนาะสรุปขึ้นวันที่28เนาะจ้ะหุ้น3รัฐเนาะเขาเฉพาะเด่นวิ่งรูด87อังกฤษเนาะจ้ะนอกนั้นเยอรมันรัสเซียก็หลุดไปเนาะจ้ะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแนวทางมีเขามีหลุดเนาะ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางต่อเลยเนาะจ้ะหลังจากที่สรุปผลเรียบร้อยเนาะ แนวทางฮานอยมัดรวมเนาะจ้ะสีนอยเนาะจ้ะของวันที่29เนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบก็ค่อย นำไปเป็นแนวทางเนาะถ้าบ่มักก็ สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะจ้ะ ฮานอยเนาะฮานอยวันที่29แอดให้เด่นที่49วิ่งรูดเนาะ49วิ่งรูดส่วน เลขในกำลังวันเนาะจ้ะกะ2 5 1 8ส่วนตัวเจาะก็จะมี41 43 47 48 90 92 94 97เนาะฮานอยมัดรวม4น้อยเนาะจ้ะส่วนตัวเน้น 43 48 90 94เนาะ มักชอบแนวทางฮานอยมารวมสี่น้อยก็จดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้า สองตัวอย่าลืมไปกลับเนาะจ้าทุกแนวทางเนาะสองตัวนี่ต้องอย่าลืมไปกลับเนาะจ้าจดไว้แคปไว้จ้า เราก็มาตามตัวหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้า หุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์แอดให้เด่นที่60วิ่งรูด ส่วนตารางวันให้8ให้8ให้4เนาะ ให้7ให้2ส่วนตัวเจาะ จะมี62 64 66 69 04 05 08 09 06แอดบ่ได้จับลงมาให้เนาะจ้ะเพราะว่าออกไปแล้วแต่ถ้าพี่น้องมักชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้อีกรอบเนาะของวันที่28ก็มาแล้วก็แอดก็คิดว่าจะบ่มาอีกแต่ก็บ่แน่เนาะจ้ะลองจับเป็นอีกคู่หนึ่งได้เนาะจ้ะ60วิ่งรูดเนาะจ้ะก็ลองจับเป็นคู่อีก60ได้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะ ตัวเน้น62 66 04 08ส่วน เราก็มาเบิ่งอังกฤษนะจ๊ะแนวทางหุ้น3รัฐนะจ๊ะ หุ้น3รัฐเนาะ แอดให้เด่นที่ อังกฤษ 0 8 0 วิ่งรูด ตัวเจาะมี03 07 08 09 83 82 84 86เยอรมัน23วิ่งรูด21 23 26 29 30 34 35 38ส่วนรัสเซียให้เด่น86วิ่งรูด ตัวเจาะมี81 83 86 88 62 66 68 69เนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะจ้ะ ส่วนตัวเน้น 03 07 83 84ส่วนเยอรมันเน้น 21 26 34 35เนาะ ส่วนรัสเซีย 81 86 66 69ถ้ามักถ้าชอบแนวทางหุ้น3รัฐของวันที่29ก็จดไว้แคปไว้ได้เลยเนาะจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเป็นตัวอื่นได้เนาะ หรือมีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นที่แอดให้ไปไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้าก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้า ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าพี่น้องจ้า มักชอบค่อยตามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางดาวโจนส์เนาะจ้าดาวโจนส์เนาะ จดไว้แคปไว้เลยจ้า ดาวโจนส์ นี่ก็เป็นฮานอยเนาะจ้ะฮานอยเนาะ จดไว้แคปไว้จ้า3แนวทางมักชอบแนวทางใดก็สามารถเลื่อนเบิ่งได้เลยนะจ้ากะสำหรับพี่น้อง FC ใหม่ที่เขามากะซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าพี่น้องจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปคลิปต่อไปเนาะ แอดก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะจ้าสุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้า ขอให้พี่น้องกะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆปังๆกันเนาะจ้าพี่น้องจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ